สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักนะคะ จากช่องนางฟ้า Random of Love นะคะ ค่ะ Random วันนี้นะคะ ตรงกับวันที่ 28 มิถุนายน 2565 นะคะ วันนี้เป็นวันพระใหญ่นะคะ เป็นวันที่เหมาะที่จะเริ่มต้นสิ่งดีๆ ชีวิตดีๆ การงาน การเงิน ความรักค่ะ วันนี้ช่องนางฟ้า Random จะทำการเงินแล้วก็ความรักทั้ง 4 ธาตุนะคะ วันที่ 1 ถึง 16 กรกฎาคมค่ะ ค่ะ ธาตุแรกนะคะก็คือธาตุไฟค่ะ การเงินความรักธาตุไฟวันที่ 1 ถึง 15 กรกฎาคม จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เรามาฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเข้าเรื่องการเงินก่อนนะคะ <coughs> มันเป็นแรนดอมที่เซฟระยะเวลาแค่ 2 อาทิตย์หรือ 16 วัน เพราะฉะนั้นนะคะ นางฟ้าจะเอาแบบว่าแบบเจาะลึกๆเลย แบบเอาให้แบบว่าชัดเจนเลยค่ะ การเงินของคุณนะคะ ทั้งดินธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูค่ะ ที่ผ่านมาไม่ว่าคุณจะแบบติดขัดเรื่องอะไร การดีล contact กับลูกค้า หรือว่ารอเงินใดๆก็แล้วแต่ หรือว่าแบบรู้สึกว่า เอ๊ะ ที่ผ่านมาเดือนมิถุนามกราจนถึงมิถุนาทำไมมันถึงแบบติดนั่นติดนี่ พอได้ก็ไม่แบบเต็ม เขาเรียกว่าไงอะกำไรผลกำไรไม่เต็มกอบเต็มกำ มันจะมีเรื่องให้ล่าช้าใดๆก็แล้วแต่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการดีล contact เงิน หรือว่าการทำงานด้วย 2 มือ 2 เท้า 1 สมองของคุณนะคะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 16 กรกฎานี้ค่ะ จะมีเรื่องที่แบบว่าดีๆเกิดขึ้นกับเราชาวธาตุไฟนะคะ มาฟังกันเลยสำหรับการเงินนะคะ เมษสิงห์ธนูค่ะ 1 ถึง 16 นี้นะคะ การที่คุณได้ contact กับใครไว้ หรือว่าใครที่เป็นหนี้เป็นสินคุณ ติดหนี้ติดสินคุณ ดีลธุรกิจกับคุณไว้ ภายใน 16 วันนี้นะคะ เขาจะนำเงินมาให้คุณ ไม่ว่าจะแบบมากหรือน้อย แต่คุณจะได้ค่ะ สำหรับคนที่มีเรื่องติดเรื่องการเงินเกี่ยวกับคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลหรือใดๆก็แล้วแต่คุณจะชนะและได้เงินได้ทรัพย์สินเหล่านั้นมาค่ะ หากว่าคุณมีเจ้ากรรมนายเวรที่แบบว่ามาหยิบยืมเงินคุณนะคะ เขาจะเอามาคืนคุณแบบเขาจะเข้าหาคุณเองทุกรูปแบบทุกช่องทางโดยที่คุณแทบจะไม่ต้องตาม แต่ว่าเงินที่คืนมานั้นอาจจะมากหรือน้อยแล้วแต่ลัคนาราศีแล้วแต่ตัวเลขของวันนะคะ เดือน 7 เป็นเดือนนะคะ แห่งการรับทรัพย์ รับหนี้คืน แล้วก็รับ contact รับธุรกิจดีๆ ได้เจอ connection ดีๆ ก็คือเดือนกรกฎาคมของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ถ้าคุณได้ทำธุรกิจใดๆไว้แล้ว contact ไว้ว่าเดือนนี้จะได้เงินเท่านั้นเท่านี้ ถึงมันจะไม่ได้แบบว่าตามที่คุณแบบคาดหวังไว้แต่คุณจะได้ค่ะ คุณจะได้เงินพิเศษโดยที่แบบว่า คุณจะแบบมีชีวิตที่สบายขึ้น แล้วก็แบบว่า 16 วันนี้นะคะ จะทำให้คุณรู้สึกว่าใช้จ่ายสะดวก แล้วก็ไม่ติดขัดใดๆ ถ้าสมมติว่ามีเรื่องที่จะต้องจ่ายหยุมหยิม เช่นแบบ เราต้องซ่อมรถ ต้องซ่อมบ้าน ซ่อมใดๆอย่างเงี้ย แล้วคุณแบบติดเรื่องเงินไว้มาตั้งแต่เดือนที่แล้ว เดือนนี้คุณจะได้ทำ แล้วก็ได้ทำเต็มที่เลยค่ะ การเงินของคุณนะคะ แบบว่าอู้ฟู่บางคนนะคะ แบบได้หลักล้านหลักแสนเลยค่ะ ไม่ใช่แบบว่าแค่แบบว่าหลักหมื่นหรือว่างานที่ทำประจำ กำไรหรือว่าการ contact ธุรกิจผลตอบแทนใดๆที่คุณหวังไว้ 16 วันนี้ค่ะ มาแน่นอนค่ะ อาจจะมาเป็นแบบเป็นเช็คแต่อย่างน้อยคุณก็ได้รู้ว่าคุณแบบว่ารอดแล้ว เขาไม่โกงคุณแล้ว อะไรที่คุณไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ อะไรที่คุณเคยคิดว่ามันขายไม่ได้ อะไรที่คุณคิดว่ามันค้างสต็อก ใดๆก็แล้วแต่ 16 วันนี้นะคะ ดวงการเงินของคุณเปิดแล้วค่ะ ไม่ว่าคุณจะค้าขายอะไรอาหาร หรือว่าอสังหา หรือว่าเสื้อผ้าเครื่องประดับใดๆก็แล้วแต่ค่ะ มันจะเข้าทางคุณหมดเลย คุณเป็นคนที่อัดอั้นตันใจมาครึ่งปีแล้ว ทีนี้ถึงเวลาของคุณแล้วค่ะ ชาวธาตุไฟ ถ้าเกิดว่ามี connection ดีๆ มีลูกค้าดีๆ รักษาไว้เลยนะคะ เขาคือ มา support เป็นคู่บุญคู่บารมีด้านธุรกิจด้านการเงินให้คุณ และถ้าใครที่เคยแบบว่าหยิบยืมเงินคุณไป ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพี่น้องหรือว่าใครที่แบบว่าคุณคิดว่าโอ๊ยคุณตัดใจแล้ว คุณไม่ได้คืนแน่นอนทำไงดีอะ ไม่เป็นไรค่ะ นางฟ้า Random of Love จะบอกคุณเลยนะคะ บางคนอาจจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงและบางคนค่ะ กล้า confirm ตรงนี้ว่าจะได้เงินคืนจากลูกหนี้ ลูกหนี้ไม่ว่าจะเป็นลูกหนี้รายเล็กรายใหญ่ เขาจะทยอยคืนเงินให้คุณ บางคนได้คืนเป็นก้อนเต็มๆ บางคนอาจจะแบบผ่อนใช้ แต่ว่าคุณจะชนะค่ะ ชนะเลิศเลยใน 16 วันนี้นะคะ บางคน ทำงานประจำนะคะ แบบไม่คิดว่าจะมีแบบรายรับพิเศษเข้ามาอะไรเงี้ย ก็จะมีจ็อบมาให้ทำ มีงานแปลกๆมาให้ทำ งานที่แบบว่าคุณคิดว่าคุณไม่น่าจะทำได้ แต่คุณก็จะทำ และมันก็จะสำเร็จค่ะ มันเป็นงานที่แบบว่าเหนือความคาดหมายของคุณที่คุณคิดไว้เลย อย่างเช่นแบบว่า สมมุติว่าคุณนะคะทำงานประจำออฟฟิศ ตื่นเช้าเข้างาน 9 โมงเลิก 6 โมงอะไรเงี้ย ไม่รู้จะทำอะไร จะมีเพื่อนคนรู้จักกัลยาณมิตร หรือว่าแม้กระทั่งเป็นญาติพี่น้อง หรือแม้กระทั่งเป็น แฟนคนรักคุณจะบอกคุณว่า เดี๋ยวมีคนแบบจะให้ทำตรงนี้ตรงนี้เธอทำได้ไหม ถ้าเธอทำได้เธอก็เอาไปเลยจ็อบนี้ได้กี่หมื่นกี่พันกี่แสนอะไรเงี้ยค่ะ ใช่แล้วคุณก็จะแบบไฟในตัวคุณแบบตามธาตุเลย ไฟในตัวคุณมันจะบอกว่า เอ้ย ทำได้ดิ ถึงทำไม่ได้ก็ต้องพยายาม อะไรแบบนั้นเลยค่ะ Energy ในการทำงานเดือนนี้ของคุณมันจะแบบว่าพุ่งมากค่ะ และทำให้การเงินเข้ามาแบบว่าอู้ฟู่นะคะ 16 วันนี้นางฟ้าแรนดอมขอดูให้แค่ 16 วันนี้ก่อน เพราะมันเป็นการแบบ save ให้คุณรู้ว่าโอเค 16 วันนี้คุณจะได้เจออะไรบ้าง จะมีคนที่เป็นลูกหนี้เอาเงินมาให้คุณแน่นอน แล้วก็ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าหนี้ใครใดๆก็แล้วแต่เขาจะแบบว่าเกรงใจคุณค่ะ จะไม่ทำให้คุณแบบ จะไม่หนีไม่หาย LINE ไม่ตอบอะไรเงี้ย ถึงเขาจะไม่มีเงินให้แต่เขาจะเดินหน้ามาเผชิญหน้ากับคุณเลยว่าแบบโอเคนะ มีเท่านี้นะแบบได้ไหมแบบขอโอกาสอีกได้ไหมอย่าเพิ่งยึดนั่นยึดนี่เราหรือว่าอย่าเพิ่งแจ้งความเรานะ หรือบางคนนะคะมีคดีความที่ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลคุณชนะค่ะชัยชนะเป็นของคุณใช่ค่ะ นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอีกนิดนึงด้วยมีเรื่องดีคือเจ้ากรรมนายเวรใดๆก็แล้วแต่ที่เคยทำให้คุณทุกข์ใจปวดใจเขาจะทยอยล้มหายตายจากคือแบบว่าสิ่งดีๆบุญบารมีที่คุณทำจะดึงเขาหลุดพ้นออกไปจากชีวิตคุณในเร็ววันนี้ค่ะถ้าคุณแบบไม่ชอบใครไม่ถูกใจใครหรือว่าใครที่คุณดูแล้วแบบไปกับคุณไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบเพื่อนคนรู้จักหรือว่าญาติพี่น้องหรือใดๆที่แบบเขามาวุ่นวายกับชีวิตคุณ บุญที่คุณทำไว้จะเกิดแล้วค่ะอะไรที่คุณทุกข์ใจจะหายไปในเดือนกรกฎาคมภายใน16วันนี้ก็คือจะค่อยๆแบบทยอยหายไปคุณอาจจะงงว่าทำไมเขาถึงกลับมาขอโทษคุณนะทำไมเขาถึงแบบดีขึ้นทำไมเขาถึงแบบ เปลี่ยนการ take action ใหม่มาหาคุณแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ นะคะสิ่งดีๆจะเริ่มเข้ามาใน คุณผู้ฟังที่น่ารักของช่องนางฟ้า Random of Love นะคะที่แน่ๆเรื่องเงินคือปังค่ะ 1-16 นี้บางคนมีโชคมีลาภก็แบ่งเงินไปทำบุญด้วยนะคะ ค่ะทีนี้มาเข้าเรื่องความรักกันบ้างความรักของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่ผ่านมาครึ่งปีแรกนะคะสำหรับคนที่แบบทั้งโสดและไม่โสดไม่ว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องใดที่ทำให้รู้สึกแบบไม่สบายใจอึดอัดใจแบบโอ๊ยทนไม่ไหวแล้วอะทำไงดีแบบฉันสุดจะทนแล้วฉันไม่ไปต่อแล้วใดๆในความสัมพันธ์นะคะ ความเบิกเนตรความกระจ่างในความรู้สึกการตื่นรู้จะทำให้คุณรับทุกสิ่งอย่างที่เข้ามาในชีวิตได้ทุกรูปแบบคือคุณไม่มีอะไรที่จะแบบว่ารับมันไม่ไหวแล้วอะค่ะ สิ่งที่เข้ามาในชีวิตคุณด้านความรักจากที่มันเคยแย่เคยร้ายที่คุณไม่เข้าใจคุณมองว่าแบบทำไมต้องทำกับฉันอย่างนั้นทำไมต้องทำกับฉันอย่างนี้ทำไมต้องให้ฉันอยู่จุดนั้นจุดนี้ทำไมถึงไม่ดีกับฉันเลยสักวันหนึ่งอะไรเหล่านั้นค่ะมันจะเปลี่ยนไปหมดเลยเขาจะคอยเอาใจตามใจ take care คุณ ไม่ว่าสมมุติว่าสามีคู่รักแฟนของคุณนะคะ อันนี้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลย แบบเมื่อก่อนเขาอาจจะแบบเอาแต่ใจนิสัยไม่ดีขี้รูวีนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบว่าทำแบบใจเย็นขึ้น อะไรที่คุณชอบเขาจะทำให้คุณ อะไรที่เขาไม่เคยทำให้คุณ อย่างเช่นการ take care แบบดูแลหรือว่าแบบโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ย การเงียบใส่คุณเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นแบบที่รักแบบอยากไปนู่นไปนี่ไหมอยากได้อะไรไหมเดี๋ยวพี่พาไปซื้ออยากทานอะไรเดี๋ยวพาไปตรงไหนดีตรงนี้ใช่ตรงที่ไหนโรแมนติกที่ไหนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าแบบอุ๊ยเหมือนแบบเราคบกันใหม่อีกครั้งเหมือนแบบ ทำให้คุณรู้สึก หัวใจฟูอะไรอย่างเงี้ยสามีคนที่รักภรรยาของคุณจะเอาใจคุณทุกช่องทางแม้กระทั่งความรักเรื่องจุดๆๆนะคะเรื่องเซ็กซ์ของคุณมันจะกลับมาร้อนแรงแบบว่าแบบ ไฟไฟแบบว่าไฟลุกเลยอะค่ะใช่ฝ่ายผู้หญิงของคุณหรือฝ่ายผู้ชายของคุณนะคะเขาจะ take action แบบว่าจัดเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบให้คุณแบบไฟกระพริบให้คุณแบบว่าแบบตลกเลยตกใจอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเฮ้ยเธอไปทำอะไรมาทำไมเธอถึงได้แบบว่าอึดอะไรขนาดนั้นอะไรประมาณนั้นเลยค่ะ ชาวธาตุไฟความรักของคนมีคู่นะคะแบบดีค่ะและบางคนนะคะที่อยู่ในความลับเป็นมือที่3ใดๆก็แล้วแต่จะทำให้คุณได้ตื่นรู้ว่าคุณ <coughs> อยากไปต่อหรือพอแค่นี้เอาละเสียงเริ่มไปแล้วเดี๋ยวสักครู่นะคะขอดื่มกาแฟแป๊บหนึ่ง ใช่ค่ะสำหรับคนที่แบบว่าเคยมีปัญหาเรื่องมือที่3ใดๆก็แล้วแต่สิ่งที่คุณไม่คิดว่ามันจะแบบ แบบจะแก้ไขได้จะไปต่อได้มันจะแบบกลับมาแบบเฮ้ยแบบ จากที่ไม่คุณคิดว่าแบบมันพังมันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่พังค่ะมันจะทำให้คุณได้แบบได้รู้ได้ตื่นรู้ว่าโอเค เรารักเขาเรารอได้ไหมเรารักเขาเราทนกับสิ่งที่เป็นอยู่ได้ไหมเรารักเขาเราแบบ รับในสิ่งที่เขาเป็นได้ไหมใช่ค่ะ ตัวคุณเองนะคะจากที่แบบเป็นชาวธาตุไฟไฟร้อนๆน่ะคุณจะมองทุกอย่างเป็นเรื่องบวกไปหมดเลยคุณจะมองว่าแบบ โอเคไม่เป็นไรความรักมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละคุณจะเข้าใจชีวิตคุณจะมองว่าแบบอุ๊ยทำไมแบบเออเราไม่โกรธไม่อะไรเขาเลยเราไม่อยากแบบ หายไปจากชีวิตเขาเลยในเมื่อเขาดีกับเราเขาไม่หายไปจากชีวิตเราก็ลองไปต่อกันได้ไหม ใดๆเหล่านั้นเลยค่ะ หากแม้นว่าเนื้อคู่ของคุณนะคะ ทำสิ่งดีๆให้คุณแล้วคุณไม่พอใจ คุณพูดกับเขาได้เลย คู่ชีวิตของคุณ คุณบอกเขาได้เลยว่า เธอเราไม่ชอบตรงนั้นตรงนี้ เรามาปรับกันได้ไหม คนละครึ่งทาง 50-50 เธอเปลี่ยนตรงนั้นได้ไหม เราจะเปลี่ยนตรงนี้ให้เธอ ใช่ค่ะ ชาวธาตุไฟนะคะสำหรับความรักคนมีคู่จากที่แบบอารมณ์ร้อนใจร้อนอยากเลิกอยากตัดสัมพันธ์ อยู่ๆก็กลายเป็นน้ำแบบว่าสายฝนชโลมใจให้คุณใจเย็นหันหน้าคุยกันที่รักแบบ ตอนนี้มีปัญหาแบบนั้นแบบนี้อยู่นะ คุณโอเคไหมแบบแบบ คือคุณจะเปิดใจคุยทุกเรื่องกับคนที่คุณรัก คนที่อยู่ข้างกายคุณว่าแบบ ตรงนี้ตอนนี้มันเกิดสิ่งเหล่านี้เข้ามาคุณโอเคไหมคุณรับได้ไหมผมขอเวลาจัดการตรงนั้นตรงนี้คุณจะให้อภัยเขาหมดเลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ อาจจะเป็นการย้ายของดาวราหูหรือลัคนาใดๆก็แล้วแต่ทำให้ธาตุไฟเย็นลงค่ะ ใช่ค่ะ ทีนี้นะคะมาสำหรับคนโสดคนที่แบบว่าปลูกต้นรักกันบ้าง ความรักสำหรับคนโสดนะคะ หากแม้นว่าคุณชอบใครปลื้มใครจีบใครอยู่ หรือว่าแบบ คุณกำลังดีลความสัมพันธ์ว่าเขาจะชัดเจนกับคุณไหมเลือกคุณไหม ใช่ค่ะ เขาจะแบบ สร้างความมั่นคงในหัวใจให้คุณ ชัดเจนกับคุณ แล้วก็แบบว่าเติมเต็มสิ่งที่คุณแบบว่าเคยร้องขอให้เขา สมมุติว่าเขาเคยแบบไม่พูดอะไรเงียบนิ่งจนคุณแบบท้อแล้วสวยโสดอย่างฉันน่ะทำไมต้องรออะไม่ต้องรออะมีคนเข้ามาแบบขายขนมจีบเยอะแยะคุณก็จะมองว่าแบบโอเคไม่เป็นไร ถ้าเธอนิ่งเงียบอย่างงี้ก็เรื่องของเธอเลยเราก็แบบไม่สนน่ะเราก็สวยเลือกได้อะ choice เราก็มีอะไรเงี้ย ไม่ค่ะ เขาจะเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งเลยความรักของคุณ16วันนี้คือเขาจะ take action ตามใจเอาใจไม่รู้ว่าแบบว่าเขาอาจจะแบบว่าไปกระเป๋าตุงมาจากไหนคุณอยากได้อะไรเขาจะซื้อให้คุณอยากไปเที่ยวไหนเขาจะพาไปเขาจะแบบว่า treat แล้วก็แบบว่า support คุณเต็มที่เลยค่ะ ชาวธาตุไฟสาวๆธาตุไฟช่วงนี้นะคะบอกเลยว่าอยู่ในช่วงกอบโกยค่ะเมษสิงห์ธนูค่ะทั้งด้านการงานการเงินความรักคืออิ่มเต็มที่อิ่มจนจุกเลยอะถ้าหากว่าตรงกับใครนะคะ เม้นบอกนางฟ้าแรนดอมด้วยนะว่าคนโสดเป็นยังไงบ้างแบบเช็คเรตติ้งความฮอตของคุณระดับไหน สำหรับคนที่ดีลกับคนทางไกลความรักทางไกลไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือว่าแบบต่างจังหวัดไกลๆนะคะ มันจะมีเรื่องที่ทำให้เขาต้องเดินทางหรือว่า contact มาบอกคุณว่าเดี๋ยวเราจะได้เจอกันแล้วนะไม่เกินกรกฎาสิงหาแล้วก็กันยานี้ค่ะไม่เกิน3เดือนนี้ถ้าเร็วสุดก็คือภายใน16วันนี้เขาจะเดินทางมาหาคุณพาคุณไปเที่ยวไปนู่นไปนี่แล้วก็แบบว่าสานสัมพันธ์กันแบบว่าลึกซึ้งตรึงใจนะคะ สำหรับคนที่แบบว่า มี ชนักติดหลังกับแฟนเก่าที่แบบว่าตัด บัวยังเหลือเยื่อใยแต่ทำไมตัดใจจากเธอไม่ได้บอกเลยค่ะแฟนเก่าของคุณจะกลับมา take action ขอความช่วยเหลือนะคะ แล้วก็แบบว่า ทำให้คุณได้รู้สึกแบบว่า <tsk> นะถ่านไฟเก่าเพลงพี่เบิร์ดเลยแบบนั้นเลยถ่านไฟเก่าอะจุดเมื่อไหร่ก็ติดเปล่าอะคุณต้องหักห้ามใจแต่ถ้าคุณไม่หักห้ามใจก็แล้วแต่ว่าบุญวาสนาของคุณเลยที่คุณจะได้กลับไปกินแฟนเก่าหรือเปล่าใช่แบบนั้นเลยค่ะ <chuckles> วันนี้คือนางฟ้า Random of Love คือพยายามมองโลกแบบว่าให้มันเป็นบวกเพราะมันเป็นวันที่ดีวันพระไม่เป็นไรนะถ้าคุณจะกลับไปกินแฟนเก่าคุณก็ไม่ผิดหรอกถ้าเขาเต็มใจโอเคเปล่า <chuckles> ตลกจังเลยอะโอเคก็คือดวงมันเป็นแบบนี้จริงๆนะคะคุณผู้ฟังที่รักอย่าว่านางฟ้า Random ทะลึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบนี้จริงๆ ใช่ค่ะ การงานการเงินความรักของคุณผู้ฟังที่เกิดธาตุไฟของช่องนางฟ้าแรนดอมทุกคนวันที่ 1-16 กรกฎาคมนี้นะคะปังสุด ฟินสุดแบบว่า แม็กซิมัมสุดทุกเรื่องใช่ค่ะขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิต 1-16 กรกฎาคมนี้นะคะขอให้เป็นวันที่ดีทุกๆวันขอให้มีความรักที่ดีขอให้ได้ทุกสิ่งอย่างตามที่แบบว่าคุณปรารถนาเลยเนื้อคู่ดีๆคนรักสามีหันมาเอาอกเอาใจคุณหรือว่าภรรยาของคุณกลับมาดูแลตัวเองแบบว่าฟิตปั๋งเลยแบบ อึ๋มเลยอะไรแบบเนี้ยให้คุณรู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยหรือแล้วก็สำหรับคนโสดก็ขอให้เจอเนื้อคู่ที่ใช่คนที่จีบเลือกให้ได้นะคะว่าจะเอาคนไหนสวยเลือกได้แบบว่ารักต้องเลือกอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าไม่เลือกก็ซ่อนไว้ดีๆนะคะค่ะขอให้มีความสุขกับการฟังและการใช้ชีวิตสำหรับ ชาวธาตุไฟการเงินความรักนะคะ 1-16 กรกฎาคมค่ะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาฟังขอให้มีความสุขกับทุกๆสิ่งทุกๆวันในชีวิตแล้วก็ประสบความสำเร็จทุกเรื่องนะคะจากช่องนางฟ้า Random of Love รักคุณผู้ฟังทุกคนมากๆเลยค่ะ